คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะมีดวงรับทรัพย์รับโชค ได้เงินก้อนโต ได้เป็นเจ้าสัวรับเงินกันรัวๆกันทีเดียวค่ะ ดวงดีดวงเฮงแบบนี้ค่ะ คุณจะต้องหมั่นทำทานให้กับคนยากไร้นะคะ หรืออาจจะเป็นพวกสัตว์จรจัด สัตว์ที่อดอยากทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าก็จะเป็นการเสริมดวงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการงานจะมีความก้าวหน้าค่ะนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน คุณไม่สามารถที่จะไว้ใจให้ใครทำงานแทนคุณได้นะ เพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายเกิดการผิดพลาดค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าต้องระมัดระวังการใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ไว้บ้าง ความคิดเห็นเหตุผลที่มันต่างกันจะทำให้มีปัญหาระหว่างกันได้ ส่วนในเรื่องของการเงินเรียกว่าหมุนคล่องมือนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้รับเงินปันผลด้วย หรือใครที่เป็นเจ้าหนี้อยู่นะคะ อยู่ๆอาจจะมีลูกหนี้เนี่ยนำเงินมาคืนให้อย่างไม่คาดคิดคาดฝันด้วยเช่นกัน สำหรับในเรื่องของความรักค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่เติมเต็มความรู้สึกความรักให้กันและกัน ที่เรียกว่ามากมายเลยทีเดียว บอกนิดนึงค่ะว่าความรักคุณน่ะดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจารย์รักษณ์อยากจะเตือนนิดนึงว่าอย่าทุ่มเทให้กับงานมากไป จะลืมเวลาที่ให้กับครอบครัว หรือลืมใส่ใจคนรัก ส่วนคนโสดจะมีคนดีๆเข้ามาใกล้ชิดเข้ามาผูกพันเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค ท่านที่เกิดวันนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังการยกของหนักค่ะ เพราะว่ามันอาจจะ เอ่อมีเกณฑ์ของกล้ามเนื้ออักเสบ ในเรื่องของแข้งขาที่มันจะต้องแบบถูกกระทบกระเทือนบาดเจ็บได้ ต้องระมัดระวังเลยนะ คือการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิดใกล้ตัว มาดูในเรื่องของเลขนำโชคค่ะนะคะ เลขมงคลของคุณจะเป็นเลขสี่ เลขห้า เลขสอง